นี้นะคะในหัวอัดก็พร้อมเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันเรื่องของการเชื่อมโยงอุตสาหกรรมชายแดนไทยกับ CLMV กันค่ะ
Good Morning ASEAN ช่วงเจาะลึกอาเซียน โดยรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์อัทธ์ พิศาลวานิช
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้เท่มากเลยค่ะในหัว
สวัสดีครับพี่เจตครับสวัสดีพี่ลิซ่าครับ
ครับ
สวัสดีว่าชาวพี่น้องชาวใต้ครับหวัดดีวันเถียงหวัดดีวันเย็น
อือฮึ แปลว่าอะไร
ที่ล่วงหน้าไปก่อนเลย
แปลว่าอะไรคะ
ตต เป็น Good afternoon Good morning Good evening เงี้ยเหรอครับ
ใช่ใช่ใช่
โอ้โฮ
เพราะว่าคือหัวเช้าเนี่ยก็คือตอนเช้า
ครับ
อ่าเอ่อวันเที่ยงก็คือตอนเที่ยง
ครับ
วันเย็นก็คือตอนเย็นอ่าสวัสดีล่วงหน้าคนใต้ไปเลยแ
อ๋อ ไปเลยนะ
อืม
ล้วก็ ประชาชนคนไทยทั้งประเทศด้วยที่ทำไมต้องมาทักทายใต้เพราะตอนนี้คนใต้ดัง
อ๋อ <laughs> อาจารย์ อาจารย์จะไปสันเขื่อนเหรอครับ อาจารย์จะไปสันเขื่อนเหรอครับ
คนใต้ดังทั้งพระทั้งคนเออ
ครับ โอ้ อาจารย์ แต่ว่าดังแบบนี้นี่เอาเข้าจริงแล้วนี่ไม่ไหวเหมือนกันนะอาจารย์ มี ที แต่ทีนี้อาจารย์ผมผมเห็นข่าวนะ
ใช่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 
มีบางคนเขาบอกว่า โอ้โฮ มันทำให้ตัวเขื่อนกระทูลใช่ไหมครับ ที่นครศรีธรรมราชเนี่ย
ใช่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 
คนเนี่ย โอ้โฮ แห่แหนกันไปเที่ยว บางคนบอกว่า เอ๊ะ อันนี้คือ ซอฟต์พาวเวอร์ หรือเปล่า แต่จริงๆแล้วผมว่า ซอฟต์พาวเวอร์ มันน่าจะต้องไปในทางที่ดีนะอาจารย์
แต่แต่ฟังคุณนุจรีแรกรุ่นนั้นเขาบอกไม่ใช่เขื่อนนะเขาบอกเป็นอ่างเก็บน้ำ
เออ แต่เขาเรียกกันเป็นสันเขื่อนใช่ไหม แต่ว่าอะ อะไรกันแล้วแต่อาจารย์
อ่าใช่ใช่
ผมรู้สึกว่า อันนี้มันก็ ผมเองก็เป็นห่วงเหมือนกันนะ มันสะท้อนตรรกะที่มันบิดเบี้ยวเหมือนกันนะอาจารย์ ที่แบบว่า โอ้ คนไปชื่นชมนะฮะ เอ่อ มันกลายเป็นว่าต่อไปนี้ใครที่อยากจะมีชื่อเสียงก็ไปทำอะไรไม่ถูกต้องก็จะเป็นคนดังขึ้นมา
อืม
เป็นเซเลบขึ้นมาได้เนี่ย ผมว่าค่อนข้างน่ากลัวทีเดียวนะอาจารย์ ถ้าตรรกะมันเป็นแบบเนี้ย
ไอ้นี่น่าคิดมากน่าคิดมากน่าคิดมากทำยังไงก็ได้ให้มันดังแล้วก็สังคมรับเนี่ยโอ้โหน่าคิดโอ้น่าเป็นห่วงมาก
ฮะ ฮะ ใช่ อาจารย์ มันมี มันมีคำภาษาอังกฤษคำหนึ่งที่บอกว่า if you can't be famous be infamous อันเนี้ยอันเนี้ยน่ากลัวมาก
อ๋อ
คือคำว่า infamous คือคำว่า famous คือมีชื่อเสียงในทางที่ดีใช่ไหมอาจารย์ แต่ถ้า infamous เนี่ยไม่ต้องแคร์แล้วจะดีหรือไม่ดีขอให้เป็นที่ฉาวโฉ่อะ
ครับ
ก็สามารถ
อืม
เออ
เป็นเซเลบได้ ผมว่าอันเนี้ยน่ากลัวมาก
น่ากลัวมากค่ะ
สมมุติผมเนี่ยเจอดรเจตผมก่อนแล้วผมจูบเนี่ยเป็นข่าวไหม
น่าจะเป็นนะอาจารย์ <laughs> น่าจะเป็น เพราะอาจารย์มีลูกมีเมียแล้ว <laughs> เป็นแน่นอนนะฮะ ครับ
แซวแซวแซวเล่นโอเคทั้งสองท่านครับพี่เจตครับพี่ลิซ่าครับท่านผู้ฟังครับจะบอกสองท่านว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่ผมพูดรายการ Good Morning ASEAN อาเซียนอาเซียนครบแปดปี
ว้า
ว้า
ว
โอ้โฮ อาจารย์ สุดยอด
ผมจะต้องให้ทำถึงปีที่สิบให้ได้
ครับ
ten anniversary ให้ได้
ต้องไปด้วยกัน ไปด้วยกันจริง
ไปด้วยกันขอให้พี่เจตกับพี่ลิซ่ากรุณาผมด้วยนะฮะ
ๆ มันไม่ใช่ผมอะ ต้องเป็นทางผู้บริหาร สปอนเซอร์ครับ แต่ว่า อ่านะฮะ
<laughs>
แต่คนฟังเยอะแบบต้องถาม อ่า แล้วคุณผู้ฟังด้วย คือมันต้องได้รับการสนับสนุนจากทุกฝ่ายนะครับ
อืม
ก็อันนี้ก็
อ่า
ก็ยินดีที่อาจารย์อยู่กับเรามาถึง แปด ปีแล้วนะครับ
เย
สี่ร้อยห้าสิบเรื่อง
้
โอ้โฮ อาจารย์แบบจดไว้เลยอะ
โอ้โห
สุดยอด ครับ
ครับผมเอ่อก็ขอบคุณแฟนคลับทุกท่านนะครับแฟนคลับวันศุกร์ที่ติดตามฟังผมนะฮะขอให้ท่านมีสุขภาพแข็งแรงนะครับแล้วก็ฟันฝ่าวิกฤตเศรษฐกิจฟันฝ่าธุรกิจที่ยากลำบากไปให้ได้นะครับ
ครับ ครับ
กำลังใจเท่านั้นนะฮะที่จะฟันฝ่าไปได้นะครับอย่าท้อ
ใช่แล้วครับ
นะครับผมโอเค
อา ไปด้วยกัน
วันนี้เป็นเรื่องของเอ่อ เอ็กซ์ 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 อย่างนี้ครับท่านผู้ฟังครับคำว่า เอ็กซ์ เอ็กซ์ เนี่ยเราเนี่ยไม่ค่อยได้ยินได้ฟังนานนะ
คืออะไรคืออะไรเอออาจารย์คืออะไร?
ใช่ เอ็กซ์ เอ็กซ์ จริงๆมันก็ตามตัวก็จะเป็น เอ ซี เอ็ม อี ซี เอส ภาษาไทยแปลว่ายุทธศาสตร์ความร่วมมืออิราวดีเจ้าพระยาแม่โขงผมใช้คำของผมเองว่าเป็นความร่วมมือสามแม่น้ำแล้วกันเพราะว่าอิราวดีก็คือเมียนมานะฮะเจ้าพระยาก็คือประเทศไทย
ครับ พม่า ครับ
นะครับผมแม่โขงก็ห้าประเทศ เอ็กซ์เอ็กซ์
อืม
นะฮะแต่ซึ่งซึ่งตั้งมาไทยเป็นคนริเริ่มนะฮะป๋าครับพี่เจตครับนะทั้งป๋าทั้งพี่เลยนะฮะเอาให้เต็มไปเลย
ครับ เต็มที่เลย
เออเต็มที่คือประเทศไทยเนี่ย เอ็กซ์ เอ็กซ์ ในประเทศไทยเป็นคนริเริ่มในการตั้งมาก็ประมาณสักยี่สิบปีได้แล้วช่วงหลังๆคำว่า เอ็กซ์ เอ็กซ์ เนี่ยนะครับซึ่งมันดีมากแล้วก็มันหายไปนะจากสังคมในประเทศเพื่อนบ้านเรานะครับเราไปใช้คำว่าเราก็คือประเทศไทยไปใช้คำใหม่ว่า CLMVT
อืม
นะเหมือนกันเลยนะ เอ็กซ์ เอ็กซ์ ก็ก็คือห้าประเทศ
ใช่ มันก็เท่ากันน่ะแล้วมันฟังดูเข้าใจง่ายกว่าด้วยนะอาจารย์ ก็คือ CLMV แล้วก็บวกไทยแลนด์
ใช่ เอ็กซ์ เอ็กซ์ทำไมเราไม่เอา เอ็กซ์ เอ็กซ์ เนี่ยผลักดันต่อไปในเมื่อมันทำมายี่สิบปีแล้ว
ครับ
นะฮะเออมันก็หยุดไปแล้วเราไปใช้คำอื่นอีกแล้วไอ้ CLMVT เราก็เป็นคนผลักดัน เอ็กซ์ เอ็กซ์ เราก็เป็นคนผลักดันเราทำไมเราไม่ทำต่อเนื่องกันไปนะฮะอย่างไรก็แล้วแต่สำนักงานเศรษฐกิจอุตสาหกรรมกองเศรษฐกิจอุตสาหกรรมระหว่างประเทศนะยังให้ความสำคัญเรื่อง เอ็กซ์ เอ็กซ์ อยู่
ครับ
นะกระทรวงอุตสาหกรรมแน่นอนที่สุดครับก็ต้องพูดถึงอุตสาหกรรมนะวันนี้ท่านผู้ฟังที่ทำธุรกิจตามตะเข็บชายแดนไทยกับประเทศเพื่อนบ้าน CLMV วี อาจจะไม่ติดนะฮะแต่ว่าเราก็สามารถจะเชื่อมโยงอุตสาหกรรมผ่านประเทศที่ติดกับชายแดนไทยได้เลยนะฮะเพราะฉะนั้นท่านฟังดีๆใน เอ็กซ์ เอ็กซ์ ในพื้นที่ตรงนี้ฮะพี่เจตครับพี่ลิซ่าครับในพื้นที่ตรงนี้เนี่ยมันเป็นพื้นที่ที่หลายประเทศที่ไม่ใช่อาเซียนเนี่ยให้ความสำคัญมากและมันก็หลายกรอบความร่วมมือซ้อนๆกันอยู่นะฮะ เอ็กซ์ เอ็กซ์ ห้าประเทศถูกไหมฮะ
ค่ะ
มันก็ยังมี จี เอ็ม เอส เข้าไป
อืม ซ้อนใน ซ้อนในซ้อนกันหลายมิติเหลือเกิน
Greater Mekong Sub-Region หลายมิตินะฮะ จี เอ็ม เอส นี่ก็มี เอ็กซ์ เอ็กซ์ บวกกับ อ่าจีนสองมณฑลก็คือยุนนานอ่ายุนนานนะฮะ
ครับ
อ่าแล้วก็อีกหนึ่งมณฑลก็คือกวางสีกวางสีก็เป็นทางที่ขนส่งผลไม้ไทยทุเรียนเข้าไปกวางสีอันนั้นเป็นทางรถยนต์นะฮะแต่ทางของยุนนานอันนี้เป็นทางรถไฟแล้วนะเพราะรถไฟลาวจีนมาแล้วอันนี้ใน จี เอ็ม เอส ใช่ไหม เอ็กซ์ เบก แล้วก็มา จี เอ็ม เอส ในพื้นที่ตรงนี้นะในพื้นที่เอ็กซ์ เบก ยังเป็นเรื่องของความร่วมมือสามเหลี่ยมเศรษฐกิจอีกอ่าอ่าสามเหลี่ยมทองคำด็อกเตอร์ครับผมจำได้ถูกไหมครับ
ครับ
อ่าสามเหลี่ยมทองคำในข้างบนก็ขึ้นไปจากสามเหลี่ยมทองคำก็จะมีเมียนมาหยุนหนานและก็ลาวก็เป็นสามเหลี่ยมอีกเหมือนกัน
อืม
ข้างล่างก็จะเป็นสามเหลี่ยมข้างล่างก็คือกัมพูชา
สามเหลี่ยมมรกต
ลาวเวียดนามก็เป็นสามเหลี่ยมอีก
ฮะ
เห็นไหม โอเคเบรกก่อนถึง
โอ้โห อาจารย์แม่นมาก อาจารย์แม่นมาก นี่อาจารย์ผม
มอนิเตอร์มอนิเตอร์อยู่มอนิเตอร์อยู่
ไม่ผมอะ คือจะบอกอาจารย์ ผมมาฟังอาจารย์เพลิน แล้วผมไม่ได้ดูเลย พออาจารย์เบรกเนี่ย หน้าทิ่มเลยนะ คือแบบเขาตัวเองแบบว่า เอ๊ะ อาจารย์มีอะไรเปล่า นะฮะ อืม โอ
อ่ะ
ครับผม
เคครับ
ได้ค่ะงั้น
โอ้โห เป๊ะมาก เป๊ะ สมละที่อยู่กับเรามาแปดปี
อ่ะ
รู้จังหวะหมดแล้วรู้จังหวะหมดแล้วรู้จังหวะหมดแล้ว
เป๊ะมากคือยังไม่ต้อง ไม่ต้องอ้าปากเลยอะ
เอาไม่ต้องไม่ต้องบอกไม่ต้องบอก
ไม่ต้องอ้าปากก็เห็นถึงลิ้นไก่แล้ว
ใช่
สุดยอดนะฮะ
โอเคค่ะอ่ะ
อ่ะ โอเคเดี๋ยวพักกันสักครู่นะครับ
ครับผมครับผม
เดี๋ยวเรากลับมากันต่อ อาจารย์ได้พูดถึง อ่า เรื่องของ เอ็กเมก นะ แล้วก็มันมี
ค่ะ
มันมีหลายความร่วมมือที่มันซ้อนกันอยู่ แล้วมันจะทำยังไงดีที่มันจะเชื่อมโยงอุตสาหกรรมชายแดนกับไทยเราให้ได้ โดยเฉพาะหลังโควิดนะอาจารย์ เดี๋ยวเรามาฟังกันในช่วงหน้าครับ
ครับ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 
สนับสนุนโดย หนึ่งร้อยสามสิบ ปี กระทรวงมหาดไทย บำบัดทุกข์ บำรุงสุข และพัดลมชาร์ปมาตรฐานญี่ปุ่น เป็นรายเดียวที่กล้ารับประกันทุกชิ้นส่วนถึง สาม ปี
พ่อฝนตกพายุแรงแบบเนี้ยแม่กลัวจัง
เฮ้ยบ้านเราห่างไกลอย่างนี้แต่น้ำท่วมไฟดับเราจะอยู่ยังไงใครจะช่วยเราล่ะแม่ ความช่วยเหลือคือสิ่งที่เพื่อนมนุษย์ไม่ควรปล่อยผ่าน มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบจากภัยพิบัติธรรมชาติ หรือมีผู้กระทำให้เกิดขึ้น เพื่อป้องกันและบรรเทาการสูญเสียทั้งชีวิตและทรัพย์สิน โดยความช่วยเหลือจะเปลี่ยนคราบน้ำตาเป็นรอยยิ้ม แล้วยังสุขใจทั้งผู้ให้และผู้รับมาร่วมเป็นจิตอาสาภัยพิบัติเพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุข เราทำความดีด้วยหัวใจ โดยกระทรวงมหาดไทย
หน้าร้อนต้องยกให้เมืองไทย แต่น่าใช้กว่าใคร
แรงสะใจต้องชาร์ป
ด้วยเทคโนโลยีใบพัดวายวิน
แรงสะใจต้องชาร์ป
พัดลมชาร์ปมาตรฐานญี่ปุ่น
แรงสะใจต้องชาร์ป
เป็นรายเดียวที่กล้ารับประกันทุกชิ้นส่วนถึง สาม ปีเต็ม
แรงสะใจต้องชาร์ป
สุขภาพดี New Normal
ออกกำลังกายเป็นประจำสม่ำเสมอ ช่วยให้คนเรามีสุขภาพกายและใจที่แข็งแรงได้ การออกกำลังกายนอกจากจะช่วยให้กล้ามเนื้อแข็งแรง สมรรถภาพร่างกายเพิ่มขึ้นแล้ว ยังช่วยให้ระบบหัวใจและหลอดเลือดทำงานมีประสิทธิภาพมากขึ้น ช่วยเสริมสร้างสุขภาพหัวใจและปอดได้ดีอีกด้วยค่ะ
MCOT Radio Network ปรารถนาให้คนไทยมีสุขภาพกายใจที่ดีมีความสุข ปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า ที่เราทุกคนทำได้ สวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งเมื่อออกจากบ้าน หากเดินทางไปในที่สาธารณะพบปะผู้คน ให้เว้นระยะห่างที่ปลอดภัยจากผู้ที่ไอหรือจาม ล้างมือบ่อยๆ โดยใช้สบู่และน้ำ หรือเจลล้างมือแอลกอฮอล์ MCOT Radio Network ร่วมให้ทุกคนใส่ใจสุขอนามัยปลอดภัยโควิด สิบเก้า
หน้าร้อนต้องยกให้เมืองไทย แต่น่าใช้กว่าใคร
แรงสะใจต้องชาร์ป
ด้วยเทคโนโลยีใบพัดวายวิน
แรงสะใจต้องชาร์ป
พัดลมชาร์ปมาตรฐานญี่ปุ่น
แรงสะใจต้องชาร์ป
เป็นรายเดียวที่กล้ารับประกันทุกชิ้นส่วนถึง สาม ปีเต็ม
แรงสะใจต้องชาร์ป
ร้อยจุดห้าคืบหน้าข่าว News Update ช่วง Good Morning ASEAN
อ่ะกลับมาติดตามกันต่อค่ะ
อ่ะกลับมาติดตามในหัวอัดกันต่อนะครับอ่ะนะครับอ่ะ
ครับ นี่เดี๋ยวคนแฟนคลับทักมาบอกคุณสมบัติทักมา
ฮะ
ใน Facebook นะฮะ
ฮะ
ถ้าเรื่องบนสันเขื่อนเขาเรียกไม่เข้าหวันนะ
จะถามพอดีอาจารย์จะถามภาษาใต้วันละคำแปลว่าอะไรอะไม่เข้าหวัน
ไม่เข้าหวันก็คือไม่ได้เรื่อง
อ๋อไม่ได้เรื่องเหรอฮะ
ครับไม่ได้เรื่อง
อืม
ถ้าผมเสริมมาไปก็เบลอเบลอ
แปลว่าอะไรฮะ
เบลอจริง
แปลว่าอะไร
ก็ไม่ได้เรื่องเหมือนกันนั่นแหละ
อ๋อไม่ได้เรื่องเหมือนกันอ๋อนะฮะวันนี้ร่อยๆเลยนะฮะคนคนใต้
ร้อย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 
เออ
วันนี้ร้อยแล้วร้อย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 แล้ว
ร่อยแรง
นะครับผม
ผมผมผม
ต่อไปต่อไปนะครับ
ต่อเลยฮะอ่ะร้อยร้อยกันต่อ
คือในพื้นที่ตรงนี้ตามที่ผม เอ่อตามที่ผมได้เรียนท่านท่านพี่เจตไปแล้วนะครับก็คือว่าโอเค เอ็กซ์ เอ็กซ์ นะครับมี จี เอ็ม เอส ด้วยมีสามเหลี่ยมด้วยนะครับ
ฮะ
ประเทศที่ไม่ใช่เป็นสมาชิกอาเซียนก็เห็นความสำคัญของ เอ็กซ์ เอ็กซ์ ในพื้นที่ตรงนี้ในห้าประเทศเนี่ยนะครับตั้งแต่ Key Player สำคัญสำคัญก็คือจีนกับสหรัฐอเมริกา
ครับ
นะ ช่วงสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับในพื้นที่ เอ็กซ์ เอ็กซ์ เนี่ยถูกพัฒนาโดยไม่ได้คำนึงถึง เอ็กซ์ เอ็กซ์ แต่เขาก็จีนก็เข้ามาลงทุนในแง่ของเศรษฐกิจเยอะมากนะฮะเอ่อทั้งจีนทั้งสหรัฐเข้ามามีบทบาทในภูมิภาคตรงนี้เยอะมากคำถามที่สำคัญผมคิดว่าไม่แน่ใจพี่เจตรู้หรือยังพี่ลิซ่ารู้หรือยังว่าเรามองว่าสองประเทศนี้มีอิทธิพลในพื้นที่ตรงนี้แน่ๆเราเคยรู้ไหมว่าคำว่าอิทธิพลเนี่ยมันมากแค่ไหน
ครับ อืม
นะ มันเลยมีการ study มาว่า จีนกับสหรัฐมีอิทธิพลในพื้นที่ตรงนี้มากน้อยแค่ไหนนะครับรวมทั้งอาเซียนด้วยพบว่าจีนมีอิทธิพล เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งเรื่องของเศรษฐกิจ
อืม
และการเมือง
ฮะ
การเมืองระหว่างประเทศสหรัฐกับจีนเนี่ยในภูมิภาคตรงนี้ต่อภูมิภาคตรงนี้เนี่ยนะครับ สหรัฐเนี่ยจริงๆก็มีสัดส่วนต่ำกว่าจีนนะแต่ว่าใกล้เคียงกับประเทศจีนผมคิดว่าส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่านโยบายของสหรัฐที่เข้ามาในพื้นที่ตรงนี้เนี่ยนะครับมันไม่คงเส้นคงวา สมัยท่านบิลคลินตันก็ให้ความสำคัญอดีตประธานาธิบดีบิลคลินตันให้ความสำคัญแล้วสมัยท่านอดีตประธานาธิบดี บุช
ครับ
ก็ไม่ให้ความสำคัญ
อืมใช่มันแล้วแต่นโยบายพรรคด้วยเนาะครับ
ไม่ให้ความสำคัญเรื่องของ ไปอิรักไปไปอัฟกานิสถานอ่ะท่านประธานาธิบดีบารักก็ให้กลับให้ความ
ฮะ
สำคัญอีกแล้วท่านดีไบเดนอ่ะก็ไม่สำคัญอีกแล้วนะท่านทรัมป์ทรัมป์ไม่ให้สำคัญอีกแล้วพอไบเดนท่านก็ให้สำคัญอีกแล้วท่านประธานาธิบดีเดนไบเดนก็ให้ความสำคัญอีกแต่ผมไม่แน่ใจว่า
ครับ
นั่นคือความตั้งใจของท่านประธานาธิบดีไบเดนว่าอยากใช้สำคัญที่นี่นะแต่ว่าผมว่าวันนี้ท่านไปโฟกัสเรื่องเรื่องรัสเซียยูเครนอยู่เยอะแล้วก็ไปไปโฟกัสกับที่อะไรนะที่ที่เศรษฐกิจของของยุโรปนะแล้วก็เรื่องของความมั่นคงในยุโรปมากกว่าอาจจะลดบทบาทไปอีกในสมัยท่านประธานาธิบดีไบเดนแต่ในขณะที่จีนเนี่ยยังมีให้ความสำคัญในพื้นที่ตรงนี้อย่างต่อเนื่องนะฮะช่วงหลังๆก็จะเป็นอะไรล่ะท่านรู้อยู่แล้วดรเจรู้อยู่แล้วนะครับคุณลิซ่ารู้อยู่แล้ว บี อาร์ ไอ ไงมาอย่างต่อเนื่องสองศูนย์หนึ่งสามอย่างไรก็ตามในกรอบความร่วมมือเนี่ยสหรัฐให้ความสำคัญยังมีกรอบอันอื่นๆที่สหรัฐพูดถึงนะเขาเรียกกรอบ
ครับ
แอล เอ็ม ไอ อ่า Lower Mekong Initiative สุดท้ายผันตัวเองมาจาก แอล เอ็ม ไอ มาเป็น เอ็ม ยู เอส พี แม่โขง
อืม
ยู เอส Partnership อ่าเห็นไหม ส่วนจีนก็ไม่น้อยหน้านะครับจีนก็จะมีลานช้างแม่โขงแม่โขงเห็นไหมเราพูด เอ็กซ์ เอ็กซ์ มันมีคำว่าแม่โขงอยู่ใน เอ็กซ์ เอ็กซ์ นะลานช้างแม่โขง Cooperation อันนี้ก็เริ่มโดยประเทศไทยนะตอนแรกประเทศไทยก็จะเป็น Sub Region ลานช้างแม่โขง Sub Region อ่าตอนหลังจีนเข้ามามี involve ชัดเจนมีบทบาทชัดเจนก็เปลี่ยนเป็นลานช้างแม่โขง Sub เอ่อ Cooperation เป็น ซี แอล เอ่อ แอล เอ็ม ซี แทนเสียอย่างไรก็ตามเราจะเห็นว่าไม่ว่าจะเป็นกรอบไหน นะครับเมื่อกี้ดรเจตว่าจะจะร่วมพัฒนายังไง
ครับ
ผมเสนอผ่านทางรายการว่าเราน่าจะพัฒนาจากผู้เมื่อกี้ผมพูดในกรอบเล็กๆที่สุดก็คือสามเหลี่ยมถูกไหมฮะ
ครับ
สามเหลี่ยมทองคำสามเหลี่ยมข้างบนเขาเรียกเป็น Green Triangle นะฮะเมียนมาหยุนหนานเวียดนามข้างล่าง ก็จะเป็นสามประเทศถ้าเราขยับจากสาม สามประเทศขึ้นมาใน เอ็กซ์ เอ็กซ์ แล้วก็ไป จี เอ็ม เอส และก็ไปอาเซียน ก็จะทำให้สิ่งเล็กๆเนี่ยมันจะเป็นเรื่องใหญ่ขึ้นมาในความร่วมมือได้เลยนี่อันที่หนึ่งอันที่สองก็คือว่า <coughs> แล้วอุตสาหกรรมท่านที่อยู่ในตะเข็บชายแดนวันนี้นะครับท่านครับเราสามารถจะร่วมมือกับประเทศเพื่อนบ้านที่มีชายแดนติดกันอันนี้เรา เอ็กซ์ เอ็กซ์ ตัดตัดมาเลเซียออกนะมาเลเซียอยู่ทางใต้นะอันนี้เราเฉพาะ เอ็กซ์ เอ็กซ์ ก็คือ CLMV นะฮะ CLMV และก็ Thailand นะครับผมเพราะฉะนั้นท่านที่อยู่ตะเข็บชายแดนสามารถที่จะร่วมมือในการพัฒนาธุรกิจในการพัฒนาอุตสาหกรรมตามความฝันและความตั้งใจของสำนักงานเศรษฐกิจอุตสาหกรรมที่มอบหมายให้ผมทำวิจัยเรื่องนี้นะครับได้เลยท่านมาฟังผมไปนะครับปัญหาก็คือว่าเราจะเรามีอุตสาหกรรมตามตะเข็บชายแดนเนี่ยเดิมๆอยู่แล้ว
อืมครับ
แต่เราจะยึดตรงแบบนั้นเดิมๆไปในอนาคตนี่ไม่ได้ อุตสาหกรรมเดิมๆก็คืออุตสาหกรรมที่เน้นเรื่องเสื้อผ้า
อือฮึ
Labor Intensive มันไม่ได้แล้วล่ะ
ครับมุ่งมุ่งใช้แรงงานไม่ได้แล้วอืม
วันนี้โลกมันเปลี่ยนเทคโนโลยีมันเปลี่ยนแล้วบทบาทของจีนกับสหรัฐทั้งจีนสหรัฐญี่ปุ่นเกาหลีก็เข้ามาใน
ครับ
CLMV เยอะมาก นะเพราะนั้นแนวคิดในการเชื่อมโยงอุตสาหกรรมไทยกับประเทศเพื่อนบ้านจะต้องมาคุยกันใหม่ว่าเฮ้ยมันมีอุตสาหกรรมอื่นๆที่มันนอกเหนือจากที่เป็น labor intensive หรือไม่
ครับ
อย่างไร นะครับ วันนี้อันประเด็นที่สองประเด็นที่สามก็คือว่าในตะเข็บชายแดนประเทศไทยมีคำว่า เอส อี แซด ครับคุณลิซ่าครับพี่เจตครับ เอส อี แซด ก็เขตเศรษฐกิจพิเศษถูกไหมครับ
ครับ
สิบประเทศในการตั้งอุตสาหกรรมในเขตเศรษฐกิจพิเศษของประเทศไทยนั้นนะครับยังเป็นลักษณะที่ เน้นเรื่องของ labor intensive อยู่ นะครับอันที่หนึ่งอันที่สองก็คือว่าเป็นเสมือนแข่งแข่งกับประเทศเพื่อนบ้านด้วยกัน ผมฟันธงไว้ในรายการเลยว่าถ้าเราตั้งอุตสาหกรรมของฝั่งเรา โดยไม่ร่วมมือกับประเทศเพื่อนบ้านไม่มีทางที่เราจะทำให้ export เกิดขึ้นเพราะกลายเป็นแข่งกันเช่นอุตสาหกรรมเสื้อผ้า
ไม่ได้ครับ ครับ
นะมันมันมันก็ไม่ผิดหรอกที่จะทำอุตสาหกรรมเสื้อผ้าแต่ขณะนี้เราต้องขยับแล้วล่ะ มันมันจะต้องเป็นอุตสาหกรรมเสื้อผ้าที่ตอบโจทย์ตลาดโลก เป็นยังไงอะตอบโจทย์ตลาดโลกเนี่ย เริ่มตั้งแต่วัตถุดิบเลย วัตถุดิบที่เราใช้อุตสาหกรรมเสื้อผ้าที่เราใช้กัน กันอยู่ในขณะนี้กลายเป็นอุตสาหกรรมที่ปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์สูงนะ
อือฮึ อือฮึ
แล้วก็ปล่อยน้ำเสียลงสู่ชุมชนเยอะได้
ครับ
เพราะนั้นถ้าเราตั้งอุตสาหกรรมเสื้อผ้าแบบนี้เดิมๆแบบนี้ labor intensive แบบนี้ ไม่มีทางที่จะขายตลาดสหรัฐไม่มีทางที่จะขายในตลาด อี ยู ได้เลยเพราะนั้นต้องเปลี่ยนแนวคิดอย่างนี้นะโอเคแล้วในสี่ประเทศเนี่ย เราจะเชื่อมโยงตรงไหนบ้าง ในกรอบในการวิเคราะห์เนี่ยนะครับทั้งสองท่านครับพี่เจตครับ มันเป็นเรื่องที่ไม่ง่ายทำไมถึงไม่ง่ายเพราะว่าเรามีชายแดนติดกับประเทศเพื่อนบ้านเยอะมาก
ครับ
ด่านต่างๆเราติดกับเขาเยอะมากนะครับแล้วด่านต่างๆเหล่านั้นเนี่ยมันก็ผ่านทางเส้นทางต่างๆเยอะแยะมากมายเลย หลักๆก็จะเป็นเช่นเส้น อาร์ เก้า นะครับ อี ดับเบิลยู อี ซี นะครับตะวันออกตะวันตกเส้น อาร์ สาม เอ อาร์ สาม บี อาร์ สาม บี ยังไม่ใช้เปิดใช้ไม่ได้นะครับ อาร์ สาม บี อาร์ สาม บี ก็จะเป็น อี ดับเบิลยู อี ซี ก็ อาร์ เก้า ก็จะเป็นอะไรนะเอ่อดานังลาวนะครับภาคอีสานของไทยนะฮะพิษณุโลกไปออกแม่แม่สอดจังหวัดตากไปออกเมียวดีใช่ไหมเป็นเส้นที่ยาวมาก อาร์ สาม บี ก็จะข้างบนทางตอนเหนือข้างล่างนะครับที่เราจะเชื่อมโยงกับประเทศเพื่อนบ้านก็จะมีทั้งจังหวัดตราดจังหวัดสระแก้วบนเส้นทางต่างๆคำถามก็คือว่าบนเส้นทางหลักๆเหล่านี้ ก็ยังมีด่านศุลกากรอยู่เยอะเลยแล้วเราเลือกจุดไหนล่ะที่เป็นจุดสำคัญที่จะร่วมมือกับประเทศเพื่อนบ้านในกรอบ เอ็กซ์ เอ็กซ์ เอ็ม ได้อ่ะ มันต้องเอากรอบวิชาการเข้าไปจับ
ครับ
เอาข้อมูลไปจับว่า มันไม่สามารถได้ทำได้ทุกจุดถูกไหมครับด้วยงบประมาณด้วยเวลาเพราะนั้นเราต้องโฟกัสให้ชัดว่าแล้วเราจะต้องเอาตรงไหนล่ะที่เราจะร่วมมือในแง่ของอุตสาหกรรมกับประเทศเพื่อนบ้านนะครับผมก็พบอย่างนี้ครับอ่ะขอเริ่มที่ลาวก่อน ลาวก็มีหลายจุดมีหลายด่านนะฮะมีประมาณสิบสองด่านชายแดนที่ สิบสองด่านชายแดนที่มีมูลค่าการค้าขีดเส้นใต้ที่มีมูลค่าการค้าสิบสองด่านสิบสองด่านเป็นโจทย์ผมครับพี่เจตครับ ว่าผมจะทำยังไงล่ะเลือกตรงไหนล่ะจะเชื่อมทั้งสิบสองด่านเลยไม่ไหวฮะ เชื่อมสิบสองด่านไม่ไหวโอเคในอนาคตอาจจะเชื่อมทั้งสิบสองแต่วันนี้ต้องเชื่อมตรงไหนก่อน ผมเลือกมาสองจุด นะพี่เจตครับพี่ลิซ่าครับเลือกมาสองจุดพี่เจตกับพี่ลิซ่าคิดไปพร้อมๆกันแล้วกันว่า
ค่ะ
เราจะเชื่อมกันตรงไหนดีไม่รู้พี่เจตอยากจะเชื่อมตรงไหนพี่ลิซ่าไม่รู้อยากจะเชื่อมตรงไหนนะฮะก็ผมก็เลือกมาแล้วว่าหนึ่งจุดที่ผมจะต้องเชื่อมเพื่อพัฒนาอุตสาหกรรมร่วมกันกับ ประเทศลาว
อือฮึ
นะ
อืม
สองจุดก็คือหนึ่ง หนองคาย
ครับ
ค่ะ
อ่าสอง มุกดาหาร
อืม
นะเชื่อมโยงกับนครพนมด้วย
ครับ
นะมุกดาหารนะติดกับสวรรณเขตนครพนมติดกับคำม่วนแขวงท่าแขกทำไมต้องเอาคำม่วนกับ แขวงท่าแขกเข้ามาด้วยอ้าว เดี๋ยวมันจะมีรถไฟ
อา
ลาว
อ
ครับ
เวียดืนามไปท่าเรือหวุงอ่างห้าร้อยกว่ากิโลนะ
ม ค่ะ
เพราะนั้นลาวก็จะ complete mission complete ก็คือ landlock สู่ land link โดยสมบูรณ์แบบ นะฮะแม้ลาวจะมีรถไฟลาวจีนก็ตามท่านดอกเตอรครับ ยังไม่สมบูรณ์แบบ
อือฮึ
ยังไม่สมบูรณ์แบบยังไงยังไม่เชื่อมทะเลอ่ะเพราะนั้นถ้ารถไฟจากกรุงเวียงจันทร์ไปสู่ท่าเรือหวุงอ่างของประเทศ เวียดนามประมาณห้าร้อยกว่ากิโลก็จะเป็นรถไฟเพราะนั้น ลาวกรุงเวียงจันทร์สปป.ลาวสปป.ลาวก็จะเป็นหนึ่งศูนย์กลางโลจิสติกของอาเซียน ท่านที่เคารพครับ พี่เจตครับ
ครับ
สองจุด
เห็นเรียกไงครับก็เลยตอบไงครับ
รับลูกรับลูก
โอเคครับ
รับลูกดีมากเลยนะ นะพี่เจตครับ สองจุดครับที่จะเป็นศูนย์กลางโลจิสติก หนึ่งกรุงเวียงจันทน์ นะ สองกรุงพนมเปญ นะเพราะอะไรเพราะเกิดจากทุนจากต่างประเทศเข้ามา กรุงเวียงจันทร์เมื่อกี้โอเคกลับมาที่กรุงเวียงจันทร์นะเรามีรถไฟเขามีรถไฟแล้วไม่ใช่หรอเขา
นครหลวงเวียงจันทน์ อา ครับ
เออเขามีรถไฟลาวจีนแล้ว
ครับ
แต่เขายังไม่เชื่อมทะเล
อือฮึ
นะเขายังไม่เชื่อมทะเลเพราะเขาเชื่อมทะเลจากรถไฟที่กรุงเวียงจันทร์ไปสู่ท่าเรือบุกอ่างนะเพราะนั้นกรุงเวียงจันทร์ก็จะเป็น center ของโลจิสติกและก็จะเป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจศูนย์กลางทางการค้านะครับ ผลิตที่กรุงเวียงจันทร์รอบๆกรุงเวียงจันทร์ก็จะมี เอส อี แซด อยู่นะผลิตอยู่ตรงนั้นส่งไปขายไปไงฮะไปขายประเทศจีนนะครับ
ครับ
นะเข้าหยุนหนานหยุนหนานก็กระจายไปทั้งทางซ้ายก็จะเป็นภาคตะวันตกของประเทศจีนโอ้โหใหญ่มากสิบเจ็ดมาทางขวาก็เป็นเมืองสำคัญสำคัญหมดเลยกวางโจวฝั่งแถบฝั่งตะวันออกโอ้โหมหาศาลเลยคราวนี้ ไปตลาดโลกล่ะหมายนั่นมันไปรถไฟลาวจีนมันไปมันไปอะไรล่ะมันไปเฉพาะ จีนอย่างเดียวไง ลาวยังสินค้าลาวที่ผลิตยังไม่ได้ไปตลาดโลกไง เพราะนั้นเขาเลยเชื่อมท่าเรือหวุงอ่างทันทีส่งไปตลาดโลกครับท่านที่เคารพครับพี่เจครับเห็นไหมฮะเพราะนั้นเวียงกรุงเวียงจันทร์ก็จะเป็น
อืม
center ของโลจิสติกส์ทันทีครับพี่ครับ
ค่ะ
แล้วกรุงพนมเปญเป็นอะไรยังเป็นอีกเหรออย่างนี้ครับพี่ครับ ก็คือว่าขณะนี้เนี่ย กรุงพนมเปญจะมีทางด่วนกรุงพนมเปญ
สีหนุวิลล์
สีหนุวิล
อืม
หนึ่งเส้นนะครับพี่ครับ
ครับ
ยังมีอีกสองเส้นครับพี่ครับ เส้นที่สองครับพี่ครับก็คือจากบันเตียนเมียนเจย
ครับ
อรัญญประเทศวิ่งทางด่วนวิ่งจากบันเตียนเมียนเจยไป กรุงพนมเปญครับพี่ครับ เส้นที่สองครับจีนจะมาช่วยสร้างครับ
อืม
อ่าพี่เห็นยังฮะท่านที่สามครับพี่ จากกรุงพนมเปญไปสู่ชายแดนเวียดนามครับพี่ ชายแดนเวียดนามบาเวตมกใบครับพี่ตรงนั้นเป็นอะไรจากบาเวตมกใบก็ไปอยู่เมืองเศรษฐกิจนะหลักของเวียดนามคืออะไรฮะโฮจิมินห์
โฮจิมินห์ครับ
ผมได้บอกว่าเดี๋ยวมันจะมีสองจุดที่เป็นโลจิสติกก็คือที่กรุงเวียงจันทร์และที่กรุงพนมเปญตรงใน เอ็กซ์ เอ็กซ์
อืม
เราจะใช้ความร่วมมือตรงนี้อย่างไรเพื่อให้เกิดประโยชน์ทั้งสองฝ่ายก็คือไทยกับ
ครับ ครับ
เอ็กซ์ เอ็กซ์ สมาชิกใน เอ็กซ์ เอ็กซ์ นะครับ
ครับ
จบครับพี่
โอ้โฮ เยี่ยมยอด สุดยอดจริง ๆ
ได้ประเทศเดียวเองครับพี่ได้ประเทศเดียวเองครับพี่
สมแล้วที่ สมแล้วที่อยู่ อยู่กับเรามา แปด ปี อาจารย์ครับ มี โอ้ คนแซวเข้ามาเยอะแล้ว วันนี้อาจารย์ได้แรงอกมาก ผมพูดตรง ๆ ได้แรงอก
ร้อยเลยร้อยร้อยร้อยเลยร้อยเลยโบบานเราวันร้อยปีแล้ว
ได้แรงอกมาก <laughs> ครับ นี่ เอ่อ พี่ณรงค์มานั่งรออยู่ข้างนอกหัวเราะเลยนะฮะ อ่ะ โอเคครับ วันนี้ต้องขอบพระคุณอาจารย์มากนะครับ ที่ anniversary แปดปีกับเรา
ครับผม
แล้วก็จะอยู่กับเราไปอีกนานๆนะครับ อาจารย์ ขอบพระคุณมากนะ
ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ครับ
มากค่ะ
พี่เจตครับพี่ลิซ่าครับขอบคุณพี่พี่สตูดิโอด้วยครับสวัสดี
ครับ สวัสดีครับ สวัสดี
ค่ะ
ครับพี่
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ